สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลนำร่องของเขตโซนภาคเหนือนะคะ ที่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุสมผลนั่นเอง หรือที่เรียกว่า RLU Rational Laboratory Use นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำพูนนะคะ และก็ key man สำคัญหลักๆนะคะ หลากหลายท่านด้วยกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
โรงพยาบาลลำพูนเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดลำพูนนะคะ ขนาด สี่ร้อยยี่สิบ เตียงค่ะ อยู่ในเขตสุขภาพที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด แปด จังหวัดนะคะ ผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลลำพูนก็มีประมาณ สองพัน คนต่อวันนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยในก็ประมาณ แปดสิบถึงร้อย คนต่อวัน แลบที่เราใช้ตรวจต่อวันนี่ก็มีจำนวนหลายพันเทส โรงพยาบาลจึงมีนโยบายที่จะ ให้แพทย์ผู้สั่งใช้ได้ตระหนักถึงแลบที่เป็นแลบที่ใช้บ่อยๆในโรงพยาบาล แล้วก็มุ่งมองไปที่แลบที่เป็นชุดว่าถ้าสามารถแยกสั่งได้ในกรณีเป็นแลบพื้นฐานก็จะมีนโยบายอยู่ประมาณแลบประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวค่ะ เรามีการตั้งคณะกรรมการ RLU ของโรงพยาบาลนะคะ โดยมี รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์เป็นประธาน แล้วก็มีคุณหมออายุรแพทย์เป็นรองประธาน แล้วก็มีหัวหน้าแลบเป็นเลขาค่ะ แต่จริงๆในทีม ที่สำคัญ กลุ่มหนึ่งเลยก็คือ ไอ ที Man เพราะว่าจะเข้ามาช่วยในการทำโปรแกรมที่จะเป็น ไม่ว่าแจ้งเตือนหรือ pop-up แล้วก็รวมทั้งการเก็บข้อมูลเพื่อ feedback คือถ้าในฐานะเราดูแลผู้ป่วยนะคะ ผู้รับบริการการเจาะแลบที่เหมาะสม ก็จะนำมาซึ่งการแปลผลแลบและการวินิจฉัยที่เหมาะสม การเจาะมากเกินความจำเป็นก็เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของโรงพยาบาลและก็ของประเทศชาติด้วย ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องการเจาะอย่างเหมาะสม ไม่ว่าการเจาะอย่างเหมาะสมนั้นอาจจะทำให้ต้องเสียเงินมากขึ้นหรือน้อยลง แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำอย่างเหมาะสมแล้วนั่นย่อมส่งประโยชน์ต่อผู้ป่วยค่ะ
เรารับร่างนโยบาย RLU มาจากกรมวิทย์นะคะ เราก็เอามาดำเนินการโดยเราแบ่งเป็นเฟสค่ะ สำหรับเฟสที่หนึ่งของเราเนี่ยเราได้ตั้งคณะกรรมการของโครงการก่อน แล้วเราก็จัดหาบุคคลผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีใจรักที่อยากจะทำงานทางด้านนี้นะคะสำหรับเฟสหนึ่งพอเฟสสองเนี่ยเราก็ได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลในแลบแต่ละตัว เพื่อเอามาวิเคราะห์ค่ะว่าแลบแต่ละตัวนั้นมี over under หรือ appropriate ในการที่จะจัดสรรให้งบประมาณหรือการตรวจจำนวนขนาดไหนค่ะ หลังจากนั้นเฟสสามเราก็เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อค่ะว่า แลบแต่ละตัวนั้นที่มีปัญหาน่ะเรามีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไร จนนำไปสู่กระบวนการของการใช้ระบบ อินเทอร์เน็ต แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะเข้ามาแก้ไขในส่วนของ ตัวแลบที่มีปัญหา ใช้ระบบเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหา แล้วก็ attach กับบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ สุดท้ายก็คือ เราได้มีการจัดประชุม โดยการรายงานให้กับทางท่านผู้อำนวยการ ในส่วนของปัญหาที่เป็นรายบุคคลและเชิงระบบภาพใหญ่อะค่ะ ต้องให้ทางท่านผู้อำนวยการช่วยในการจัดการให้เราอีกครั้งหนึ่ง เราจัดทำร่างนโยบายในในส่วนของโรงพยาบาลค่ะ แล้วเราก็ implement เข้าไปกับระบบ และเราให้ทางศูนย์คอมอะค่ะ เป็นตัวลงระบบ pop up ให้กับเรา ในการ key lab แต่ละตัวนั้นอะมันเป็นสมเหตุสมผลแค่ไหนระยะเวลา pop up ให้กับเรารายละเอียดให้กับเรา คราวนี้เราก็เจอปัญหาว่าในส่วนของการ key lab ที่โรงพยาบาลลำพูนน่ะจะเป็นในส่วนของพยาบาลเป็นคน key lab ซึ่ง pop up เนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่ในห้องแลบกับพยาบาล ตอนนี้เราก็ได้ พยายามประยุกต์และเรากำลังปรับเปลี่ยนว่าคราวนี้เราจะทำ pop up เนี่ยให้ถึงมือคุณหมอได้อย่างไร เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในการส่งแลบชุด หรือการส่งแลบ ในระยะเวลาที่มันไม่คู่ควรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเฟสต่อไปที่เราจะเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง เราพยายามสื่อสารนะคะเข้าไปสู่องค์กรแพทย์ แล้วก็แจ้งไปทางหัวหน้ากลุ่มงานค่ะ ที่รับผิดชอบในแต่ละกลุ่มงาน เพื่อไปสื่อสารกับบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานนั้น เพื่อขอความร่วมมือ และท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องเกิดนโยบายของการ feedback feedback กลับไปว่าคุณส่งแลบชุดนะ คุณส่งแลบเกินค่าที่ที่เรากำหนดไว้นะ ก็คือให้แต่ละบุคคลได้ได้ตระหนักแล้วก็รับรู้ถึงจุดนี้ค่ะ เพื่อเปลี่ยน หมอบอกเลยว่าพอทำโครงการนี้มา under ก็มีนะคะคำว่า under คือส่งน้อยไป แล้วก็ over ก็มีคราวนี้เราจะหาจุดตรงกลาง หมอหมอไม่แนะนำให้ทำเพื่อประหยัดประหยัดประหยัดแล้วไม่เจาะแล้วปรากฏว่าคนไข้อะรักษา under มาตรฐานน้อยกว่ามาตรฐาน คนไข้มาแต่ละครั้งน่ะอย่างน้อยถ้าเขามีการเจาะแลบก็ขอให้มีอย่างน้อยค่ะ เราไม่ได้เจาะแลบจน over แล้วเราบอกคนไข้เลยว่าเห็นไหมเราเจาะแลบเพียงเท่านี้ก็สามารถวินิจฉัยได้เลย คุณไม่ต้องเจ็บตัวแล้วก็เจาะเยอะเลย คุณเจาะแต่เพียงเท่านี้อย่างสมเหตุสมผล มีกรอบมีนโยบายที่ชัดเจน คุณก็สามารถหาคำตอบของโรคได้ค่ะ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะคะของของตัวหมอเองก็ได้ไป ดูงาน ไปประชุมไปรับนโยบายทั้งที่พิษณุโลก แล้วก็ทางที่กรมวิทย์ที่กระทรวงค่ะ เรารู้สึกอุ่นใจเสมอถ้าเรามีพี่เลี้ยง เพราะเราไปตอนแรกเราก็ไปเหมือนเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอเรามีพี่เลี้ยงเรารู้สึกอุ่นใจ สิ่งนี้ถ้าหากว่าจะมีน้องๆ หรือมีโรงพยาบาลที่จะตามมาทีหลัง หมอก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขา เพราะเราได้ความรู้สึกอบอุ่นใจมาแล้ว ถ้าเรามีพี่เลี้ยงในการดูแล เราก็อยากแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับโรงพยาบาลอื่น ที่จะมา ทำนโยบายนี้ต่อไป เพราะเราเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์ ถ้ามันเกิดทั้งประเทศได้จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะเป็นการเช้ง เป็นการเปลี่ยนใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยค่ะ
ในส่วนของ อาร์ แอล ยู เราจะดูเรื่องของสารสนเทศครับ ก็คือมี สอง ส่วนที่ต้องทำก็คือ หนึ่ง เรื่องของข้อมูล ข้อมูลนี่คือจะดึงข้อมูลจากระบบมาวิเคราะห์ครับย้อนหลัง หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีครับเพื่อจะดูเทรนด์ของการส่งตรวจว่าเอ๊ะอยู่ในกลุ่มไหนเยอะสุด กลุ่มไหนที่ใช้ทรัพยากรมากเกินไป กลุ่มไหนที่เจาะเลือดเป็นเป็นชุดเป็นแพ็กเกจมากเกินไป โดยที่ไม่จำเป็นครับ แล้วก็อาจจะบอกถึงกลุ่มแพทย์นะครับที่ตรวจด้วยเพื่อจะได้feedback เข้าไปในกลุ่มแพทย์ครับตอนที่ สอง คือการปรับเรื่องของระบบสารสนเทศโรงพยาบาลหรือว่า เอช ไอ เอส ครับก็ในปีล่าสุดเนี่ยเรามีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของการ pop up แจ้งเตือนแพทย์นะครับก็ pop up สองส่วนครับส่วนหนึ่งคือ pop up ตามเวลา เช่นอาจจะบอกบอกคุณหมอเขาว่า เคยเจาะเลือดในส่วนนี้ครับไปย้อนหลังไปเท่าไหร่ เก้าสิบ วัน หกสิบ วัน หรือว่า หก เดือนครับก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบว่าเคยเจาะแล้วเพื่อจะได้ไม่ต้องเจาะซ้ำครับอันที่สองคือเป็นการ pop up เพื่อรายงานผลอ่าเช่นคุณหมอเคยเจาะเลือดตัวนี้ละผลปกตินะคุณจะเจาะซ้ำหรือเปล่าครับส่วนมากจะเป็น pop up ในการแจ้งเตือน ซึ่งอันนี้เราติดต่อระบบสารสนเทศโรงพยาบาลครับซึ่งเราใช้ของ พี เอ็ม เค ของพระมงกุฎครับก็แจ้งไปทาง vendor เขาว่าขอให้ปรับเปลี่ยนระบบตามที่เราต้องการครับซึ่งก็ตอนนี้เราเริ่มเริ่มลงระบบไปครับก็อีกหน่อยคงจะมีการแจ้ง pop up ใน lab หลาย ๆ ตัวเพิ่มขึ้นครับตอนนี้คือเริ่มที่ pilot ก่อน เจ็ด ตัวที่เป็นชุดของ lab ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกวรรณใจพิง นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลลำพูนค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์และพยาธิวิทยาคลินิกนะคะ สำหรับการทำงานเรื่องการใช้แลบอย่างสมเหตุสมผลค่ะ ทางผู้บริหารก็มักจะถามว่าในส่วนของแลบข้อมูลเป็นยังไง บทบาทของนักเทคนิคการแพทย์ เราจะมองเห็นเรื่องของการสั่งแลบตัวไหน มากขึ้นหรือว่าน้อยลงค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของแลบที่มันอาจจะผิดปกติไปค่ะ เราจึงดำเนินการในการรวบรวมข้อมูล และนำเสนอต่อผู้บริหารระดับสูงสุดเป็นภาพรวมว่าการใช้แลบในแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างค่ะ เมื่อมีการรายงานผลให้กับผู้บริหารระดับสูงสุดนะคะ ผู้บริหารระดับสูงสุดก็จะมีการสั่งการไปยังองค์กรแพทย์ค่ะ เพื่อให้กำหนดข้อบ่งชี้ในการใช้แลบแต่ละตัว ว่า ควรจะมี indication ที่สำคัญในการสั่งแลบในบางตัวที่มันมีความเยอะผิดปกติ เพื่อให้มีการส่งแลบอย่างสมเหตุสมผล และก็ไม่มีการส่งเกินความจำเป็นค่ะ เพื่อหาโอกาสในการที่จะมีการทบทวนค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยต่อไปนะคะ